คลิปในวันนี้เนี่ยเราจะมา mini unbox หมวดหมู่ beauty ที่เราสั่งมาจากใน Shopee กันค่ะ ที่บอกว่าเป็นมินิเนี่ยเพราะว่าจำนวนที่เราจะมา unbox ในรอบนี้นะคะค่อนข้างจะน่ารักเลย ให้ดูของที่เราสั่งมาในวันนี้ก่อนนะคะ อันนี้หนึ่งคิดว่าคลิปนี้ไม่น่าจะนานมากนะคะ งั้นเอาเป็นว่าไม่รอช้าเราไปเริ่มอย่างแรกกันเลยดีกว่าคัตเตอร์อยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี่ ที่เป็นถุงก่อนนะคะอย่างแรกช่วย ว้า น้องคือแว่นตา อันนี้จะเป็นแบบเล็กก้อนนี้เป็นแบบใหญ่ตะนาน รู้สึกว่าพอใส่แว่นอันนี้แล้วต้องเอาหน้ามาขึ้นอะไม่งั้นมันจะดูเด๋อมาก แต่ว่าอันนี้คือกำลังดีเลยนะ ใส่แล้วน่ารักมาก แต่มันจะสะท้อนแสงไหมอะ แต่ว่าไม่เป็นไร มันน่ารักดี ใส่ไป โอเคโอเค เรามาต่ออันที่สองดีกว่า อุ้ยเออใช่ เดี๋ยวพิกัดเราจะแปะไว้ให้ตรง description นะคะ ถ้าใครสนใจตัวไหนสามารถเข้าไปกดดูได้เลยนะ หรือว่าจะดูจากชื่อร้านที่เราแนบไว้ให้ก็ได้เหมือนกันนะคะต่อมาเป็นอันจิ๋วอันนี้ ตาม อันนี้คือบาท pH ของ Love Potion ตอนนี้เขามีเป็นบัตรแบบฝุ่นแล้วใช่ไหม เราสั่งมาก่อนที่เขาจะเปิดตัวบัตรฝุ่นอะก็เลยได้อันนี้มานะคะ เป็นรูปหัวใจ จริงๆก็อยากลองเอาป้ายแก้มนะ แต่ว่า วันนี้เราแต่งหน้าโทนแดงไง ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะโดดเกินไป โอเค เก็บไว้หนึ่งนะคะจริงๆ packaging เขาน่ารักมากเลยนะเนี่ย แบบว่ามี detail ทุกอันเลยอะ อืม เป็นอัน ไหนดี เริ่มเริ่มเป็นของใหญ่ๆแล้ว เอานี้แล้วกันดูเบาๆดีนะคะ คืออะไรอะ ไม่แน่ใจว่าเราเคยบอกไปหรือยังว่าเราเป็นคนที่บ้ากิฟมากนะคะ มันมีช่วงหนึ่งอะที่กิฟ Sanrio เขามาแรงๆใช่ไหมนี่ก็แบบไปซื้อสะสมเต็มไปหมดเลย ซึ่งอันนี้เหมือนจะเป็นคอใหม่ของเขานะคะ จะเป็นแบบ ขนกำมะหยี่ มันจะแบบเป็นขนสั้นๆอะ ติดเลยติดเลย ชึบ แกะไปแล้วมีอ c เซสซอรี่เพิ่มขึ้นมาทีละอย่างสองอย่าง แต่ละชิ้นอะเราแบบสั่งมาค่อนข้างจะนานนะคะ เหมือนแบบสั่งสะสมสะสมมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย มันก็จะมีลืมบ้างว่าเราสั่งอะไรไป แต่ว่าอันเนี้ยคือไม่ต้องเดาเลย ตรงมากทุกคน แล้วก็แบบหนักด้วย อันนี้ก็น่าจะเป็นโลชั่นนะคะ ลองจากบ้ากิฟบ้าแว่นแล้วน่าจะบ้าโลชั่นแหละมีอยู่ช่วงหนึ่งคือทาจนแบบว่าอย่าเรียกว่าทาเรียกว่าโบก แอบตัดยากอยู่นะเนี่ยเออ ตึดึง เรา ซื้อตัวนี้มาแบบเยอะมากเลยใช้มาหลายกระปุกแล้วที่ชอบเพราะว่าแบบว่ากลิ่นมันหอมดีอะมีความเป็นพวกแบบว่าเบอร์รี่ fruity ให้มาห้าร้อยกรัมนะคะอันนี้ก็คือใช้ได้จุกๆนานๆเลย อันนี้เป็นครีมกันแดดนะคะ ใช้มาตั้งแต่ที่มันเป็นคอแบบว่าสีน้ำเงินอะสีฟ้าจนตอนนี้เขามีคอใหม่ที่เป็นสีชมพูพอใช้เรารู้สึกว่าเขามีความแบบ tone up ขึ้นมานิดนึงด้วยก็เลยชอบ ใช้ได้นานนะ ลองสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้อิงกุ ตอนที่เราดูพี่อิงพูดถึงสรรพคุณของ product ใหม่อันเนี้ยมันน่าตื่นเต้นมากจากที่เราเข้าใจอะเหมือน Vit C เนี้ยพี่อิงเขาจะไปซื้อสารจากบริษัทที่เขาเอาคนไปทดลองให้อยู่บนเกาะโดยที่มีคนจำนวนหนึ่งใช้ยาหลอกนะคะส่วนจำนวนหนึ่งจะใช้ตัวที่มันเป็นสารนี้ซึ่งคนที่อยู่บนเกาะนะคะจะไม่ให้ทากันแดดเลยเพื่อมาทดสอบดูว่าเออหลังจากที่ใช้สารตัวนี้ไปแล้วอะผิวหน้ามันจะเป็นยังไงตอนที่เราเห็นภาพ before กับ after อะคือแบบซื้อแล้วก็ได้มาอยู่ในมือแล้วนะคะเออจริงๆตัวเนี้ยเขาจะมีสารสกัดจากกะเพราด้วยนะคะเป็นของไทยเราก็เป็นการชู ingredients ของคนไทยนั่นเอง ก็ไม่ได้มีกลิ่นกะเพราแรงนะทุกคนแต่ว่า ได้กลิ่นแล้วก็มีความรู้สึกถึงกะเพราแบบกะเพราหมูสับอะ อืมเลิศเลิศเลิศเดี๋ยวต้องลองใช้ดูว่าจะเป็นยังไงมาถึงกล่องสุดท้ายดึงดึงดึงช่วงนี้คือ เอ เอ็ม ที ขึ้นหน้าฟีด TikTok เราเยอะมาก คุณคุ้นกับแบรนด์ เอ เอ็ม ที ไหมคะ มันคือแบรนด์ของพี่ฟุงผู้เชี่ยวชาญด้านสกินแคร์ที่แบบว่าไปทำงานที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ แล้วตอนนี้เขาก็กลับมาไทยนะคะ แล้วก็พัฒนาผลิตพวกสกินแคร์ดูแลผิว ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นแบบสำหรับคนผิวแห้ง แล้วก็สำหรับคนผิวมัน ซึ่งเราได้ไปตามตัวไลโปโซมกับตัวของมอยสำหรับคนผิวแห้งนะคะ ก่อนหน้านี้ผิวหน้าเรามันแห้งหนักจนขนาดที่ว่าแบบมันเจ็บตรงจมูกอะก็เลยลองสั่งของ เอ เอ็ม ที มานะคะ สรุปมันดีมาก เหมือนในที่สุดผิวหน้าก็ได้รับสารอาหารที่ควรจะได้รับ นี่ก็เลยไปสอยเพิ่มมาอีกอันนึงนะคะ ก็คือมาร์กหน้าของเขา อ้าว อ๋อเขาไม่ได้ให้มาเป็นกล่องเหรอ เราสั่งไป สิบสี่ อันสำหรับ สอง อาทิตย์ คิดว่าจะลองมาทุกวันดูนะ โอเค เดี๋ยวต้องไปลองดูนะคะ แต่ก็มีประมาณนี้แหละ หลักๆเนี่ยวันนี้ก็จะได้เป็นพวกสกินแคร์แล้วก็ accessory นะคะ ชอบคลิปอะไรประมาณนี้มาก ชอบ feeling ตอนแกะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วแหละ เดี๋ยวต้องไปเก็บกวาดของที่แกะไปเมื่อกี้ก่อนนะคะงั้นเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย